สวัสดีครับ วิถีควาญชรา พาช้างมาเล่นดินอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ย่อมย่อมย่อมพี่น้องย่อม ว่าแต่ลงมา ทันทีเลย อยากเล่นมาโดนหรอ เล่นมาตลอดพี่น้อง กลางเว้นกลางคืน มาจังสี่นี่ มือหนึ่งนี่ ชั่วโมงหนึ่งสิเล่นประมาณสามถึงสี่เที่ย ชั่วโมงหนึ่ง กำลังมาหอดเด้อพี่น้อง หญ้าบ่สนใจเล่นดินก่อน หญ้ายาวปานใดก็สร้างบ่กินดอก เอาแตะเลย ก็กินพอปานนั้นล่ะ สมควรเฮาตั้งใจไว้บ่เนาะ มื้อนี้ช่วงบ่ายพี่น้องช่วงบ่ายมา มาช่วงบ่ายเพราะว่าช่วงเช้าแขะพี่น้องแขะหมอก หมอกหลายให้มาเช้า หอบเอายายหอบเอา หอบเอาเร็ว หอบเอา จักไผสิเว้าขึ้นเพิ่น ยืนฟังสลออยู่ คนก็สิฮู้จักความตัวพี่น้อง คนเว้าหยัง เพราะว่าอยู่นำคนมาตลอดเนาะ นำคนมาตลอดคนเว้าหยังก็สิฮู้ไปที่บัด ฉลาดแห้ง ปาก คนไทยก็เว้าไทยใส่ ก็ฮู้คือกัน <laughs> คนลาวก็เว้าลาวใส่ เขมรก็เว้าเขมรใส่ ส่วยก็เว้าส่วยใส่ก็ฮู้เบิดพี่น้อง ฮู้เบิดทุกภาษา ถ้าได้ยินเว้าดูๆก็จำได้พี่น้อง ไปไสบัดนี้ยาย โอ้ ต่างแล้วเด้อบัดนี้ ต่างแล้ว ต่างแล้วยายเตี้ย ต่างแล้วเตี้ยเอ้ย เจ้านี่เฮ็ดต่างๆแล้วเด้อ สิถูต้นไม้ ปะเลย ปะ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  ปะยายปะ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ฝนก็ตกดูนำย่านย่านเพิ่นล้มต้นเผา ดินก็ดินทรายบ่ค่อยแน่นเนาะ แน่แน่แน่ คำว่าให้ถูหัวมันถูหาง ปะ ห้อย ปะปะปะ เออ พ่อกิน ที่ได้ผ้ากลับ ย่างไปใส่บุ เอาอีกแล้วเล่นดินอีกแล้ว เล่นอีกแล้วดิน เล่นดินอีกแล้ว สามนาทีเล่นสองเทียพี่น้อง เอา คาดว่าบ่โดนดอกพี่น้องที่ได้ครับ คาดว่าเด้ ผมคาดว่า ที่บ่โดนเพิ่นสิได้ครับ เพิ่นเป็นแบบนี้มา คันเพิ่นกินดีๆก็สิบ่ได้กลับง่าย คันบ่กินนี่ก็คือกลับ เท่านั้นแล้วพี่น้อง จักสิอยู่จังไหนเนาะ คันบ่กินก็กลับเพิ่นตัว มันสิไปกินหม่องไหน สู่ป่านี่บ่ได้จักป่าเหลียวบางส่งแล้วนี่ หญ้าอ่อนดีน้ำ หญ้ากำลังมัน ออกดอกแน่บ่ออกดอกแน่นี่พี่พี่น้อง คำมันจังหนึ่งก็ว่ามันสุดยอดแล้วนี่ ดี คันหญ้ากำลังออกดอกกำลังม่านนี่ กำลังกินดีแล้ว จับแล้วก็ว่างจับแล้วก็ว่าง จับเฮ็ดหยัง อือ กินไป กินไปก็กินไป โอ้ เฮ็ดคือบ่อยากพี่น้องโอ้ยเนาะ คันเฮ็ดคืออยากมันสิเป็นจังไดสร้าง ม้วนไส้ม้วนไส้เลยเป็นยานเต็มท้องแห้งพะนั้น <laughs> ย่านอิ่มแห้งย่านไปบ่ได้มันไปได้อยู่ดอก กินโลด ที่คอยพาไปดอก คันย่านไปบ่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายในสากลโลกจง โปรดดลบันดาลประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ เฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการเด้อ คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง คิดเงินก็ให้เงินไหลกองคิดทองให้ทองไหลมา ไหลมาเทมาบ่ขาดสายคือสายน้ำพระแม่คงคาบ่มีเหือดแห้ง ให้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้สุขภาพแข็งแรง ทุกท่านทุกครอบครัว แต่ความสุขความเจริญทุกทีพาลาติการเทิน สาธุ